คนพยายามขุด แล้วก็ไปขายอะแล้วก็มีเหมือนมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากแม่ตะเคียนตรงนี้ด้วย
หรอ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อ๋อ เออก็ตรงกับที่พี่เขาเล่าจริงๆด้วย
ที่ตรงนั้นเขาขายแล้วเหมือนพยายามขุดลงไปอะก็ขุดแล้วติดอะไรบางอย่างจนกลายเป็นว่าขุดเจอแม่ตะเคียนขึ้นมา
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นแม่ตะเคียนต้นที่ใหญ่และยาวมากๆอะไรเงี้ย
หรอ อ่า
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าขุดเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาไว้ที่นี่
อืม
อืม
เดี๋ยวมาขอพรพร้อมกัน
ใช่
ขอเลข
ใช่
<laughs> ขอเลขกันเลยแล้วกัน
อืม
นี่นะครับพี่ที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือ นี่เดี๋ยวจะขอ แม่ตะเคียนนะครับให้พี่ๆทุกคนได้รับโชครับเลขกันไปนะ มาเดี๋ยวให้ผมจับก่อนแล้วกันรอบนี้
ได้ค่ะมา
ผมขอจับก่อนนะ
ได้เลยค่ะอันนี้
อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ๆทุกคน ก่อนจะดูเลขกันนะครับ เชิญพี่ปุยฝ้ายโปรโมทร้านนะครับผม
อ๋อก็ปุยฝ้ายค่ะปุยฝ้ายอายลัชต่อขนตาสักคิ้วสักปากฝังสีคิ้วฝังสีปากแล้วก็
อืม
สักกระตุ้นลดรอยแตกลายค่ะแล้วก็รับทำและรับสอนด้วยอยู่นนทบุรีใกล้
ครับผม ใช่
MRT ไซม้าค่ะใกล้รถไฟฟ้าเลยค่ะ
นะครับ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ราคาไม่แพงนะครับลองคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้นะครับ
<chuckles> ค่ะ ได้
ไป
ยินดี
เดี๋ยวไปดูเลขกันนะครับพี่ๆเอา3ไปเลย
อ่าสามไปเลยแล้วกัน
แล้วก็ไปตัดเลขกันเองเนาะ
ใช่
เลขแรกนะครับ
หก โอ้
เลขเดิม6 นะครับ
<chuckles> อื
8ครับผมเลขที่ 2ตัวสุดท้ายครับ
ม
คนเยอะหน่อย
อืม
4
อืม
4แหละนะ
อืม
684นะครับ
อืม
นะครับพี่ๆก็สาธุนะครับ ต่อไปนะครับของพี่ปุยฝ้าย
ได้ค่ะ
<laughs> เชิญพี่ปุยฝ้ายครับผม
น่าจะเขียน หนึ่ง
เหยียบเข้ามาพี่
หนึ่งนะ
1
ศู
0
นย์ ศูนย์ <chuckles>
100 ลองดูนะครับพี่ๆยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปุยฝ้ายมากๆนะครับผมที่
เออ ค่ะ ยินดีค่ะ
มาร่วมในช่องเล็กๆของผมนะครับ
ค่ะได้มาทำบุญด้วยกัน
และ ใช่ได้มาทำบุญ